ครับก็สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องชาวPES2020ทุกท่านเลยนะครับผม ABC Gamer TV นะครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา แนะนำ เทคนิคการเพิ่มค่า management Skill ให้กับผู้จัดการทีมนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ ต้อง ขออภัยเมื่อคลิปที่แล้วที่ผ่านมานะครับที่ ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับการ เพิ่มความสามารถให้กับนักเตะโดยการใช้ไอเทม Position Booster ไอเทม Position Booster แล้วก็ Token Skill แล้วพอดี น้องคนหนึ่งก็คือน้องทีเล็กได้ถามมานะครับว่า ได้ ไอเทมเหล่านี้มาจากไหนให้สอนวิธีหาไอเทมเหล่านี้หน่อยอันนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับว่าที่ไม่ได้บอกไปว่า ในPES 2020 เนี่ย เขายังไม่มี ไอเทมเหล่านี้มาแจกเรานะครับสำหรับไอเทมเหล่านี้นะครับเราจะได้จากการเล่นอีเวนต์ นะครับ ซึ่งใน PES 2020 ยังไม่มีอีเวนต์เหล่านั้นมาให้เราเล่นนะครับแต่อีกสักพักหนึ่งผมเชื่อว่าอีเวนต์เหล่านั้นก็คงจะ มีมาให้เราเล่นนะครับสำหรับ การที่จะหาไอเทม เหล่านี้นะครับก็ได้มาจากอีเวนต์นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับ กันแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะมา แนะนำเกี่ยวกับการเพิ่มค่า management Skill ให้กับผู้จัดการทีมเช่นกันไอเทม เราก็ได้จากการเล่นอีเวนต์เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับค่า management Skill ของผู้จัดการทีมนะครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าค่า management Skill ของผู้จัดการทีมเนี่ย ถ้าคนไหนมีค่า management Skill เยอะค่าคอสมันก็จะสูงไปด้วยมันจะทำให้เราสามารถควบคุมนักเตะที่เป็นบอลดำที่มีค่าคอสสูงๆได้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้เห็นภาพนะครับเดี๋ยวเราเข้าไป ใน เข้าไปในทีมของเราก่อนนะครับ ปึ๊บ อันนี้เห็นไหมครับ จะเห็นพื้นที่สีแดงนะครับ บน พื้นของตัวผู้เล่นของเราเห็นไหมครับปกติรอบๆตัวผู้เล่นของเรานะครับถ้าค่า Cost Management Skill ของผู้จัดการทีมสูงๆเนี่ย พื้นที่ตรงนี้จะเป็นสีเขียวแล้วก็ทีมสปิริตจะ มีมากกว่านี้นะครับอันนี้ผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ถ้าเราใช้ผู้จัดการทีมที่มีค่า cost ต่ำนะครับหรือว่า Management Skill ต่ำนะครับ ไม่ถึงตามที่เขากำหนดนะครับตรงนี้เขากำหนดว่า ทีมรวมของเราที่เราผู้เล่นรวมทั้งหมดเนี่ยค่าคอสของผู้เล่นของเราเนี่ยมันอยู่ที่747แต่ ค่าคอสของผู้จัดการทีม ที่เรานำมาใช้เนี่ยมีแค่740คือขาดไป7นะครับ ค่าคอสของผู้จัดการทีมเราขาดไป7ผมก็เลยยกตัวอย่างให้ดูครับนี่ครับ Management Skill ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนเพื่อนจะเห็นนะครับว่ามันมีอยู่แค่740มันก็เลย ทำให้ ค่าคอสตรงเนี้ย มันต้องเพิ่มอีก ให้ได้มากกว่า740 47นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเพิ่ม ค่าคอสหรือว่า management skill ของผู้จัดการทีมครับก็เหมือนเดิมครับกดไปที่ use item นะครับไอเทมเดียวอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ การใช้เพิ่ม management skill ให้กับผู้จัดการทีมและ มันจะทำให้ค่าคอสของผู้จัดการทีมสูงขึ้นเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนดูเลยนะครับ เพิ่มไปอีกมันจะเพิ่มไปทีละ10นะครับให้เรากด use ไปปุ๊บตกลง ครับมันก็จะกลายเป็น750แล้วครับค่าคอสเห็นไหมครับพื้นที่มันก็จะกลายเป็น สีเขียวแล้วนะครับหลัง เมื่อก่อนหน้านี้มันเป็นสีแดงเห็นไหมครับ มันก็เลยกลายเป็นสีเขียวแล้วครับ อันนี้เอาไว้สำหรับ เพิ่ม ค่า cost management skill สำหรับผู้จัดการทีมที่เราต้องการนำมาใช้ที่มันมีค่าคอสต่ำกว่า ตัวผู้เล่น ภายในทีมของเรานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ABC Gamer TV วันนี้ก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ